สวัสดีตอนเที่ยงครับผม กินข้าวกัน โอ้ ได้เมนูอะไรไม่รู้เนี่ย มีหมาด้วยเต็มเลย ในสวนทุเรียนนะ หมาเจ้าของสวนนะ ตะวันกำลังเดินมา โอ้ อะไรเนี่ย ทอดกระดูกหมู แล้วก็
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า มาม่าผักเต็มเลย โอ้ เสียงลั่นเลยแต่เดิน เอาน้ำสาดหน่อยตามัน ของเปรี้ยวเลย กินข้าวอ่ะ กินข้าวไหม กินข้าวยัง ฮะ